มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นอย่างแรกเลยนะไพ่ขึ้นเป็นพระกฤษณะการสร้างความสบายใจความสุขล้นความสุขที่คุณพบความสุขที่คุณเจอในปัจจุบันมันล้นแล้วเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ความสุขที่มันอยู่กับเราเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันอยู่ยงคงกระพันหรอกทุกอย่างมันก็มีการแปรเปลี่ยนนะให้คุณอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับสิ่งที่มันเป็นไปและโฟกัสในสิ่งที่มันถูกต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะมันจะทำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยมันพบเจอแต่ความสุขไปได้เรื่อยๆนะครับมันคือความเป็นจริงนั่นแหละเนาะต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่กาลีในช่วงนี้นะลองไปไหว้พระแม่กาลีพระแม่ทุรคาพระแม่อุมานะช่วยหนุนนำเกิดความสำเร็จขจัดอุปสรรคปัญหาขจัดภัยต่างๆที่มันมีโอกาสจะเกิดทั้งปัจจุบันจนถึงอนาคตได้หมดนะไม่ว่าจะอะไรก็ตามทุกอย่างให้คุณอยู่ในคุณงามความดีและการกระทำเหล่านั้นจะหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นมาช่วงนี้ก็ให้คุณทำบุญบ้านนะครับแล้วก็ใส่บาตรนะแล้วก็ทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะก็เป็นการเสริมฮวงจุ้ยในบ้านเสริมพลังงานบ้านของคุณให้ดีนะครับการปัดกวาดเช็ดถูนะครับการปรับบ้านให้ไม่รกนะการปรับบ้านให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยการทำบุญบ้านการสวดมนต์การนั่งสมาธิปรับพลังงานในบ้านให้ดีมันจะเป็นการที่จะเสริมความปังไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรมันก็ดีไปหมดนะครับทำให้บ้านของคุณดีก่อนและไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็จะดีตามต้องเริ่มจากบ้านของคุณเริ่มจากตัวของคุณด้วยความที่คิดดีทำดีพูดดีนะรวมไปถึงเรื่องของการกระทำนะเรื่องของการใส่บาตรการทำบุญการให้ทานนะก็หนุนนำให้เกิดโภคทรัพย์ให้เกิดเงินเกิดทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำบุญกับผู้สูงอายุหรือ ความกตัญญูต่อพ่อแม่ของเราก็จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในชีวิตของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของความรัก ไพ่เตือนในเรื่องของกุมารทองมันมีระวังกันนะคือมันขึ้นมาไปเมื่อกี้มีเรื่องของเรื่องบนเตียงในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ มันเหมือนมีเด็กที่จะมาด้วยนะระวังให้ดีถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ต้องระวังนะเรื่องของการป้องกันตัวเองเนี่ยไพ่ขึ้นเตือนมาแล้วว่ามีโอกาสนะเจอเด็กนะได้เหมือนแบบ อารมณ์แบบท้องโดยไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้มันต้องระวังเหมือนกันมันเป็นพลังงานที่มันล้นจนเกินไปมันทำให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อันนี้เป็นแค่การเตือนนะมันไม่ได้แบบจะเกิดโดยปัจจุบันนั้นคุณสามารถที่จะป้องกันหรือปกป้องกันตัวเองได้หรือเลี่ยงได้เรื่องพวกนี้นะครับอ่ะต่อมาไพ่ขึ้นไปอะไรต่อไพ่ขึ้นในเรื่องนางกวักในเรื่องของการที่ มันเป็นเสน่ห์มันเป็นความรักที่มันจะบังเกิดขึ้นให้คุณเองเนี่ยเลือกสรรจัดสรรสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้นเลือกสรรที่มีความสุขเลือกสรรคนที่ดีที่เข้าหาตัวคุณนะเป็นการสิ่งที่คุณเลือกสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวเองได้นะครับถ้าบุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในห้องช่วงนี้ มันเหมือนต้องหาอะไรทำให้จิตใจตัวเองอ่ะมันไม่พลิกสุขเกินไปนะอาจจะต้องไปปล่อยนกปล่อยปลาบ้างนะครับหรือว่าไปล้างห้องน้ำวัดบ้างเป็นเพื่อการเสริมสร้างพลังงานหรือหาอะไรทำให้เกิดบุญเกิดกุศลให้กับตัวเองมันเป็นการที่คุณปัดในสิ่งที่คนที่ไม่ดีจะมาเข้ามาหาตัวคุณให้พบเจอคนดีมากยิ่งขึ้นคนที่จริงใจคุณมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้ชีวิตในเรื่องความรักชีวิตในเรื่องของสิ่งที่จะได้รับรักก็จะดีตามไปได้ด้วยเช่นกันแต่เราเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับให้เตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนไพ่อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นพระแม่โพธิ์ศพความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องความรักความรักที่ดีเนี่ยจะเริ่มมีเข้ามาแล้วนะอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะปล่อยวางได้มากน้อยแค่ไหนไพ่ขึ้นเป็นพระถังซัมจั๋งคือการ ขจัดอุปสรรคหรือขจัดปัญหาออกจากใจของตัวเองนะการละวางสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มุ่งไปข้างหน้าไปสู่ความสำเร็จทุกสิ่งสั่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ฐานจิตฐานใจของตัวคุณทั้งนั้นเลยนะครับพระบุญญาพินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ถ้ามันรู้สึกแย่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบมัน ไม่รู้จะทำอะไรยังไงไพ่ขึ้นว่าลองเข้าวัดนะลองไปกับร้านวัดดูนะครับลองไปทำสาธารณประโยชน์ดูเพื่อจะหาอะไรทำให้มันรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขนะอย่างน้อยไปวัดไปทำบุญมันก็ช่วยหนุนได้นะครับรวมไปถึงการไปอาบน้ำมนต์ถ้าเราไปเจอวัดที่เขาทำอาบน้ำมนต์นะล้างทุกข์ล้างโศกล้างสิ่งที่มันไม่ดีนะครับล้างเคราะห์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นความทุกข์ความโศกอะไรต่างๆเราทิ้งเอาไว้ที่วัดให้หมดเลยนะเราเริ่มต้นใหม่หลังจากการที่อาบน้ำมนต์แล้วก็จะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระอาทิตย์นะครับในเรื่องของการที่ อารมณ์นะการมีอยู่ในภาวะอารมณ์ความมุ่งมั่นนะครับ การที่มันคงเส้นคงวาเกินไปบางทีคุณมองแต่ตนเองจนเกินไปมันทำให้ในเรื่องของใจเนี่ยมันตกหล่นใจมันเรื่องของความใจร้อนจนเกินไปมันก็ต้องระวังมันเกิดการที่ ไม่ตรงตามต้องการไม่ตรงตามสิ่งที่มันควรจะเป็นมันทำให้เกิดแต่อารมณ์อย่างเดียวนะอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอังคาร พระอังคารก็ใจร้อนลุยอย่างเดียวนะพระอาทิตย์ก็ร้อนลุยอย่างเดียวเหมือนกันดังนั้นมันมีแต่ความลุยต่างฝ่ายต่างลุยนะครับคุณและเขาบางทีมันก็มองคนละทิศคนละทางนะก็ต้องมองให้ตรงกันมากยิ่งขึ้นไอ้ความคิดต่างๆเนี่ยมันจะได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่บุญญาพินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นว่าในห้องช่วงนี้นะครับทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางนะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาด้วยเพื่อจะหนุนนำในเรื่องของความรักหรือชวนกันไปทำบุญก็ได้หรือไปไหว้เทพเทวาที่ปกปักรักษาหรือเราศรัทธาไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณพญานาคนะหรือว่าองค์ใดก็ตามนะก็ไปถวายเครื่องหอมด้วยก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมาก็ได้นะพระศิวะก็ได้พระพิฆเนศก็ได้ไปถวายกำยานนะครับแล้วก็ขอพรในเรื่องความรักให้ท่านปกปักรักษาให้เกิดความสำเร็จในเรื่องความรักมีความชัดเจนที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของคนมีคู่ไว้ดูซิ ในเรื่องคนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะแล้วช่วงนี้ก็มีโอกาสพากันไปก็ได้นะครับในการที่จะไปมูนะครับไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมานะครับพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีนะสามองค์นี้เราสามารถจะไปขอพรให้คู่ของเราเนี่ยดีขึ้นมีพลังงานมากยิ่งขึ้นมีสติมากยิ่งขึ้นในการตัดสินใจมีสติมากยิ่งขึ้นในการประคองความรักให้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพลันบุญถ้าใครเป็นสายเกี่ยวกับโนราสายเกี่ยวกับทางใต้นะครับก็มีโอกาสก็ไปไหว้ครูบาอาจารย์เพื่อหนุนนำให้ชีวิตดูคุณดีขึ้นรวมถึงความรักด้วยเช่นกันแล้วก็ไพ่ขึ้นเรื่องของการครอบครองนะเรื่องของการที่ เรามีรักด้วยความบริสุทธิ์ใจเรามีรักด้วยความเข้าใจแต่อย่าเอาความรักที่เอาอัตตาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของพลังงานที่คุณเข้าใจกันนะครับดูซิในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่คือว่าถวายดอกไม้แล้วก็ไหว้ศาลหลักเมืองก็นำพวงมาลัยก็แล้วกันนะไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเป็นหลักชัยให้ความรักของคุณเนี่ยยืนยงยืนยาวนะแล้วก็ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเกิดขึ้นนะเรื่องไหนก็ตามให้ขจัดอุปสรรคปัญหาไปในทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ปีมะโรงพญานาคเลยนะ นะแล้วในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของการสร้างความสง่าสร้างความมั่นใจให้ตัวเองและรวมไปถึงการ อธิษฐานจิตนะการไหว้เกี่ยวกับพญานาคหนุนนำนะหนุนนำเรื่องความสำเร็จความสมหวังได้ด้วยนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของปีฉลูนะครับการที่หนักเบาเอาสู้การพูดเจรจาพาทีด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหากคุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรวมไปถึงการที่มีวาจาที่ดีต่อผู้คนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะทำให้นำในเรื่องความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกับตัวคุณนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นว่า ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะครับการถวาย น้ำปานะก็ได้นะหรือค่าน้ำให้กับวัดก็ได้นะครับรวมไปถึงการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลก็หนุนนำนะหนุนนำช่วยเหลือหนุนนำชีวิตกับผู้คนนะครับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคนที่ไม่สบายต่างๆคุณทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลก็จะหนุนนำให้คุณเนี่ยขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระพรหมนะเราช่วงนี้เราไปไหว้พระพรหมก็ได้นะเพื่อหนุนนำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เปิดทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของปีมะแม่นะในเรื่องของการวางแผนชีวิตในเรื่องของการ คิดสิ่งไหนเนี่ยก็สมปรารถนาเมื่อเกิดการกระทำในปัจจุบันนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เสริมดวงนะในเรื่องของการทำบุญกับเด็กกำพร้าแล้วก็ลองกินเจกินมังสวิรัติดูนะเพื่อเสริมดวงให้กับตัวคุณเนี่ยให้เกิดความสำเร็จผลมากยิ่งขึ้นความสำเร็จที่มันบังเกิดขึ้นในการกระทำทุกๆการกระทำของตัวคุณนะครับมันทำให้เกิดบุญเกิดกุศลและเกิดสิ่งที่มันสมปรารถนาตามสิ่งที่คุณได้กระทำหรือสร้างสะสมบุญนั่นเองแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูสิ ไพ่เตือนในเรื่องของ พระแม่ลักษมีนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่ไปขอพรนะกับพระแม่ลักษมีนะเสริมความปังได้ด้วยเสริมความมั่งมีสีสุขนะธุรกิจส่วนตัวอะไรต่างๆที่คุณปรารถนาก็ย่อมได้รับความสำเร็จผลเมื่อเราไปอธิษฐานนะครับองค์พระแม่ลักษมีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นปีจอเรื่องของคำพูดเรื่องของมิตรนะเรื่องของลูกน้อง หุ้นส่วนธุรกิจนะครับก็ต้องสร้างความเมตตาต้องสร้างความยินดีนะครับที่มันดึงดูดให้ซึ่งกันและกันในเรื่องของการกระทำต่างๆมันจะได้ไม่เกิดผลร้ายไม่เกิดผลเสียให้มันเกิดความผิดใจนะต้องเกิดจากการที่คุณเริ่มทำสิ่งดีให้คนรอบข้างก่อนและคนรอบข้างก็จะหนุนนำสิ่งดีให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ถวายสังฆทานนะทำบุญถวายสังฆทานให้กับพระภิกษุสงฆ์นะรวมไปถึงการที่ไปถอนคำสาบานถ้าคุณไปสาบานกับองค์เทพองค์ใดไว้นะครับหรือขอพรแล้วไม่ได้ไปแก้นะสาบานว่าจะให้สิ่งนั้นว่าจะให้สิ่งนี้ก็ไปแก้เสียเดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวายในอนาคตซึ่งณตอนนี้อาจจะยังไม่เกิดนะครับหากคุณ จำได้ก็เร่งไปทำนะหากคุณจำไม่ได้ก็ต้องมีการจุดธูปบอกกล่าวเหมือนกันนะในเรื่องของการถอนคำมั่นสัญญาถอนคำสาบานต่างๆให้ ไม่มีอะไรต่อกันนะเรื่องเทพเทวาให้อโหสิกรรมให้กับตัวเราในเรื่องต่างๆมันจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายกับตัวคุณในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของชีวิตของตัวคุณด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่เตือนในเรื่องของพระเสาร์นะเรื่องของการที่เอาชนะอุปสรรคต่างๆหรือความเครียดต่างๆความคิดต่างๆที่มันยังลงเลยที่ใจตัวคุณอยู่ในเบื้องลึกจิตใจของตัวคุณเองนะต้องระวังให้ดีต้องขจัดจิตใจที่มันอยู่เบื้องลึกในจิตใจของตัวคุณให้มากๆนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความกังวลเนี่ยต่างๆเรื่องของการเงินเนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของพระอุปคุตเราไปไหว้พระอุปคุตดูนะเพราะเป็นพลังงานที่ไพ่ขึ้นพลังงานความไม่ขัดสนนะมีความมั่งมีสีสุขนะครับเราอาจจะไปวัดพระอุปคุตที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะครับเพื่อหนุนนำนะให้คุณได้เกิดความสำเร็จมีความปังมากขึ้นนะครับให้ท่านบันดาลทรัพย์นะให้บันดาลความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับอ่ะโอเคไหนๆก็ไปเชียงใหม่ละลองไปไหว้พระสักเก้าวัดเลยนะครับก็ไปหนุนนำชีวิตไปมูซะหน่อยนะเพื่อส่งเสริมให้การเงินมีความปังมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าไปทางเหนือแล้วก็เจอพระธุดงค์มาจากเหนือใต้ออกตกกำลังจะไปไหนก็ตามถวายรองเท้ากับพระธุดงค์ก็ช่วยหนุนนำขจัดบทสัพพนาในเรื่องของการเงินให้มันคลี่คลายให้มันดีขึ้นมีพบช่องทางมากขึ้นมีคนช่วยเหลือ ให้ตัวคุณพ้นในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนานาที่กำลังเกิดขึ้นได้โดยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ